เคยไปอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิช่วงหน้าหนาวเข้าไปกับเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคน ตั้งใจจะไปถ่ายภาพประกอบวิว ไปถึงก็ล่วงบ่ายสามโมงไปแล้ว ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้พัก เป็นบ้านบนต้นไม้หลังเล็กมีห้องเล็กนิดเดียวนอนได้สองคน ก็ติดประตูห้องน้ำแล้วและมีระเบียงหน้าห้องเล็กๆพอให้ได้ชมวิวแต่มีต้นไม้ขึ้น บางพอสมควรบรรยากาศเงียบสงบไม่มีคนอื่นนอนเลยเงียบจนออกจะวังเวง ชมวิวกันไปสักพักก็เริ่มโพลเพลจึงล็อกทางขึ้นกระท่อมแล้วเข้าห้องนอน เตียงนอนปูกับพื้นห่างจากประตูห้องไม่เกินเมตร เราล็อกห้องเรียบร้อย เพื่อนไม่ยอมอาบน้ำเพราะหนาวแถมฝนยังตกอีกเราเลยไปอาบน้ำเย็นจนขนลุก อาบไปกระโดดไปอาบเสร็จนั่งคุยกันเบาๆไปสักพักได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบบันได กระท่อมขึ้นมาแต่เสียงเงียบไปตอนถึงประตูทางขึ้นกระท่อมแต่ก็ไม่มีเสียงเดินลงด้วย เรามองหน้าเพื่อนเพื่อนมองหน้าเราตั้งใจฟังเสียงแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรต่อจะออกไปดูก็ไม่กล้าคนข้างล่างไม่น่าจะเปิดประตูทางขึ้นขึ้นมาได้เพราะประตูต้องเปิดจากด้านล่างแล้วดันขึ้น เหมือนเปิดฝ้าเพดานแถมยังมีกลอนตัวใหญ่ล็อกจากด้านบนไม่น่าจะเปิดขึ้นมาตามปกติได้ เรานั่งนิ่งฟังเสียงกันไปสักพัก ตอนแรกเดาว่าหรือเป็นเจ้าหน้าที่มาเดินดู แต่ทำไมมีแต่เสียงเดินขึ้นไม่มีเสียงเดินลงผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไม่มีเสียงเดินลงหรือเสียงอะไรอีก ช่างเถอะเช็คประตูหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วปิดไฟนอนดีกว่ากะตื่นเช้าเช้าไปสูดอากาศ เรานอนด้านติดห้องน้ำส่วนเพื่อนนอนด้านขวามือเราหลับไปได้สักพักไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ อยู่ๆเราก็ลืมตาขึ้นมาเองมองความมืดที่พอเห็นเงาลางๆเห็นผู้หญิงผมยาวสีดำใส่ชุดผ้ายืดนุ่มๆ เป็นชุดพอดีตัวเหมือนกางเกงวอร์มผ้ายืดสีขาวกับเสื้อยืดสีขาวแขนยาวรัดข้อมือ รูปร่างสูงโปร่งแต่สีขาวของเสื้อดูมอมอเก่าๆหมองๆหน่อยเดินข้ามเราทางปลายเท้า เพื่อไปเข้าห้องน้ำประตูห้องน้ำเปิดและปิดและมีเสียงเปิดก๊อกน้ำเรานึกว่าเพื่อนลุกไปเข้าห้องน้ำ ก็ไม่ได้อะไรตะแคงตัวไป ทางขวาเพื่อนนอนต่อแต่ภาพที่เห็นคือเพื่อนเรายังนอนอยู่ ทางขวาเหมือนเดิมนี่หว่าและเสียงใช้น้ำในห้องน้ำก็ยังดังอยู่ พูดแล้วขนลุกตอนแรกว่าจะปลุกเพื่อน แต่อย่าดีกว่าบรรยากาศเหมือนเรากับจะเรียกอะไรดี กำลังใช้ห้องร่วมกันอยู่ถ้าลุกขึ้นมาคุยกันแล้ว เขาจะออกจากห้องน้ำมารวมวงหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยนอนนอนไปดีกว่าเช้าค่อยว่ากันคิดแล้วก็หลับไปเลย เช้ามาถามเพื่อนเพื่อนบอกได้ยินเหมือนกันและนึกว่าเป็นเราไปเข้าห้องน้ำเหมือนกันแต่พอหันมาเห็นเรานอนอยู่เลยรู้แต่ไม่พูดอะไรก็มาคุยกันตอนเช้าเหมือนกันใครจะไปพักที่กระท่อมอย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังต่อนะถ้าเจออะไร ในความรู้สึกของเรา เหมือนในใจมันรู้สึกว่าคงเป็นคนที่เคยมาพักที่นี่แล้วมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจนไม่ได้กลับบ้านแต่วิญญาณยังคงวงเวียนอยู่เลยมาปรากฏให้รับรู้เช้าเลยอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาไปขอให้ไปสู่สุคติในเร็ววันมีโชครุ่งเรืองนะเพื่อนก่อนกลับไปแวะไปถามเจ้าหน้าที่ว่าที่บ้านหลังนี้หรือที่นี่มีอะไรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีอะไรค่ะเราก็ไม่ว่าอะไรแต่ก็ไม่ได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังเช่นกันจริงๆก็ดีใจเหมือนกันนะเพราะเป็นประสบการณ์ตรงครั้งแรกกับวิญญาณเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนและไม่ได้ฝันไปแน่ๆเพราะเพื่อนก็ตื่นและได้ยินเหมือนกันแต่เพื่อนไม่ได้เห็นเหมือนเราแค่ได้ยินเสียงคนใช้ห้องน้ำ และมองมายังเห็นเรานอนอยู่แต่ปรากฏว่าพอหลับกันไปอีกครั้งเพื่อนกลับฝันถึงผู้หญิงคนเดียวกันมีลักษณะเดียวกันกับที่เราเห็นเลยเหมือนเขามาหาเพื่อนในฝันแบบไม่ค่อยประสงค์ดีเท่าไหร่ยืนอยู่ที่ปลายเตียงห้องที่ใหญ่กว่าห้องที่เราอยู่และดูดีกว่าในห้องที่เพื่อนฝันมีรูปหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของพวกเราวางอยู่ด้านติดหน้าต่างเพื่อนเลยกระโดดคว้ารูปครูบาอาจารย์มาถือไว้ ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป